สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Forsaken นะครับ <coughs> พี่นะครับพี่ผมนะครับบอกว่า skin มาเฟียนะครับ มันกำลังจะถูกแบนเพราะมันติด18บวกคนชอบเอาไปทำ18บวกโอเคงั้นวันนี้ผมจะมาเล่น skin มาเฟียเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่มันจะอัปเดตใช่เปล่าทันใช่ไหม เออพี่ผมบอก จริงๆผมก็ไม่ค่อยมีความเชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะมาเฟียเป็น skin ที่ผมชอบมาก แต่เชื่อก็ได้ แต่ชื่อหลบได้
แล้วมาเฟียเป็นมันจะถูกแบนในอัปเดตหน้า
มา ก็ได้ก็ได้ ต้องรีบเล่นแล้ว
เป็นตอนที่เราอุตส่าห์เสียในการซื้อมาเฟียไป
ใช่
เสียไป
7,550 7,000เท่าไหร่มา1,750
เสียไปฟรีเลยคือไม่ได้อะไรเลย
นี่ตอนแรกผมอ่านเป็นมาซาโฟอะ ตอนแรกเสียอ่านเป็นมาซาโฟ
ผมว่าอยู่นะสิ
นี่เดี๋ยวเราเล่น อะไรอย่างนี้อุ้ยซันยินดีอย่างเป็นทางการ ครูคิดว่า50สักที เฮ้ยเยอะกว่าจอห์นโดด้วยนะประเด็นอะ อุ้ยต่อไปที่ได้เป็นแล้วนะฮิฮิ
อยากใช้คำสั่งบ้าง
ใช้คำสั่งเหรอใช้ไม่เป็นอะ
ใช้พิน
เอามึงว่าซันใช้คือว่าคนเดียวของซันได้ไหม โอเคจุกอ่ะมาเซ่
ไม่แค่สับเครื่องก็ได้
มาติ้งวัวกันเลย
เช่าใหม่
นี่ครับมาเฟีย skill แรกพันต่อย
เสียเช่าใหม่แล้วอะเช่ามา
ไม่เกี่ยวหรอก skill ที่สอง จั่วไม้
เขาก็ตีเช่ามาแล้วเห็นปะ
จั่วไม้เฮ้ยหยุดพูดหยุดพูด skill สองจั่วไม้ skill ที่สาม
You won't live to see the next day.
เป็นการพุ่งชนนะครับ skill ที่สี่
We are soldiers,
จุดอา โกเชอร์กาเวลเฮล
and soldiers don't go to hell.
โอเคครับแล้วเราก็มาไล่พ่อเราดีกว่าครับ มาไล่ทีวีแมนกันครับ ร้านอายุเลยนี่ ร้านอายุเลยนี่ ใจเกใจเก เออ
You won't live to see the next day.
ผมเกลียดครูคิดเขาว่า stamina มันน้อยแต่มันก็ไม่ได้น้อยหรอก แต่มันแค่แบบยังไง มันไม่มี skill หาคนอะ ผมเคยเห็นคนหนึ่งเล่นเชนอะแล้วเขาสามารถแอบอยู่ใต้โถ ผมก็เลยตีเข้ามา
Maybe it's time to rage quitting.
ตัวเล็กเฉยเอง เรียบร้อย
เสียงเอง
Hello hello what's up bro สลับเครื่องแบบนี้แหละ
สแกนบิน
เว้ยพี่ผมควบคุม
ก็คุมเกมไปแล้ว
โอ้ ที่ตาย ตอนนี้ครับเผื่อใครยังไม่รู้ครับผมอยู่ใน ID อันนี้ครับเห็นไหม ID ที่ ID ที่ มีหัวปลาฉลามนะครับเอ้ยอย่าบังเอานี้ออกเอานี้ออก เอานี้ออกเอานี้ออก คนดูจะได้เห็น อันนี้ออกนี่ครับผมอยู่ใน ID นะครับที่กระโดดอะ มา คราวนี้ผมอยากเป็นฆาตกร อุ้ยซื้อคูคิดได้เลยนะซันซื้อคูคิดนะ ซื้อตัวอะไร
I see one of them.
อ้าว เข้าคาสิโน คาสิโนไปสวนครับ
You won't live to see the next day. We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
จับ ดูกันคู่กัน ด้วย
You won't live to see the next day.
ใส่ไม่ดียศ เร็วดิ แล้วค่ะ
You're mine.
มา
Your humanoid property has no chance against mine.
โคตรชั่วร้ายอ่ะพอพี่มาเล่นเกมผมอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะ
หยุดแค่นี้ก็พอละ หยุดหยุดหยุดปิดคลิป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 